ต่อไปหน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ จะเกี่ยวกับคำศัพท์ของโรงพยาบาลเนาะ โรงพยาบาลในภาษาพม่าออกเสียงว่าเซยง เซยงนะ อ่า มาดูกันนะ มีอะไรบ้าง คำแรกค่ะ หมอ ออกเสียงว่าเซียวง เซียวง พยาบาล ดูนาปิว ดูนาปิว คนป่วย พยานาดู คนป่วย พยานาดู ห้องฉุกเฉิน อเยปออาคาร ห้องฉุกเฉิน อเยปออาคาร ห้องผู้ป่วย ลูนาคาร ห้องผู้ป่วย ลูนาคาร ห้องคลอด มีผวาคาง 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 นะคะ ห้องผ่าตัด แควเซคาง ห้องผ่าตัด แควเซคาง ห้องตรวจ ซิเซคาง ห้องตรวจ ซิเซคาง ห้องเอ็กซเรย์ ดะมางคาง ห้องเอ็กซเรย์ ดะมางคาง ห้องรับยา เซเปคาง ห้องรับยา เซเปคาง ห้องตรวจตา มิสิสันตะคาง ห้องตรวจตา มิสิสันตะคาง ห้องกระดูก อโยคาง ห้องกระดูก อโยคาง ห้องประกันสังคม ประกันสังคมคาง ประกันสังคมคาง บัตรประกันสุขภาพ จามาเยอามคางกะ บัตรประกันสุขภาพ จามาเยอามคางกะ ส่วนสูง อายะอมี ส่วนสูง อายะอมี น้ำหนัก อเลเชง น้ำหนัก อเลเชง ต่อไปหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ ยา เซ ยา เซ ใบนัด แยะเชงใส่แวะ ใบนัด แยะเชงใส่แวะ รถเข็น ตูนเล รถเข็น ตูนเล เครื่องชั่งน้ำหนัก อเลเชงแซะ เครื่องชั่งน้ำหนัก อเลเชงแซะ เครื่องวัดส่วนสูง อายะอมาวไดแซะ เครื่องวัดส่วนสูง อายะอมาวไดแซะ เครื่องวัดความดัน ตุยเปาเชงไดแซะ เครื่องวัดความดัน ตุยเปาเชงไดแซะ ตุยเปาวเชงไดเซ ใบจ่ายยาเซโย ใบจ่ายยาเซโย ซักประวัติกูเยกูดาจาวเมเด ซักประวัติกูเยกูดาจาวเมเด โรคประจำตัว มวยยาปายอกะ โรคประจำตัว มวยยาปายอกะ รถพยาบาล ลูนาติงกา รถพยาบาล ลูนาติงกา เครื่องวัดอุณหภูมิ อปูเชงไดแซ เครื่องวัดอุณหภูมิ อปูเชงไดแซ ผ้าปิดปาก ปะซะพุง ผ้าปิดปาก ปะซะพุง ผ่าตัด แควเซกุตะ ผ่าตัด แควเซกุตะ เข็มฉีดยา เซโทอะ เข็มฉีดยา เซโทอะ ฉีดยา เซโทเด ฉีดยา เซโทเด เข้าเฝือก เชตุเลตุโว เข้าเฝือก เชตุเลตุโว รักษา กุตะเด รักษา กุตะเด ค่ารักษา กุตะสเย ค่ารักษา กุตะสเย ห้องชำระเงิน งวยเปเชคัง ห้องชำระเงิน งวยเปเชคัง รถฉุกเฉิน อเยปอกา รถฉุกเฉิน อเยปอกา อ่ะ มีประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ ของโรงพยาบาลเนาะ ถ้ามีคำศัพท์อะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมนะคะ สอบถามครูได้นะ